สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สักครู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง4ห้องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก2อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ไปเลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลือกใช้กันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้ TikTok ให้ดูนะครับ เพิ่มคนแชร์นะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคนแชร์นี่นะครับ TikTok นะครับ เพิ่มคนแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกอันนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้ตัวนี้นะครับ แชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4313 นะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มคนแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นคลิปวิดีโอ อันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีคนแชร์อยู่แล้ว 108 คนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100 คนแชร์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองสัก 100 ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้ก็คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงหรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ Ang Pao Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เอามาดูที่บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการเลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลือกใช้กันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกที่ดวงตาก็จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ หรือว่า สั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ มาดูที่ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็มาด้านขวานะครับ ก็จะมีติดต่อผ่านทางตัวและก็ LINE นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนแชร์ขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดคนแชร์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดคนแชร์ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ไม่เกิน 4-5 นาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนแชร์นะครับ คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ